หลังจากการปราบปรามซิลเวอร์ฟีนิกซ์และทำลายไวรัสร้ายแรงได้ไม่นาน โลกก็ได้เผชิญกับภัยคุกคามครั้งใหม่ที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม องค์กรเงาแห่งรัตติกาลตรวจพบสัญญาณลึกลับจากห้วงอวกาศ ซึ่งบ่งชี้ถึงการรุกรานจากสิ่งมีชีวิตต่างดาว เอนโซและเรเวนได้รับคำสั่งให้เตรียมพร้อมรับมือกับสถานการณ์ฉุกเฉินนี้ พวกเขาได้สวมใส่ชุดเกราะใหม่ที่ถูกออกแบบมาเพื่อการต่อสู้ในสภาพแวดล้อมที่รุนแรงและนอกโลกโดยเฉพาะ ในไม่ช้า ยานอวกาศขนาดมหึมา ก็ปรากฏขึ้นเหนือท้องฟ้าของเมืองใหญ่ทั่วโลก สิ่งมีชีวิตต่างดาวที่เรียกว่าไซแล็กซ์ได้เริ่มบุกโจมตีด้วยกองทัพหุ่นยนต์รบที่แข็งแกร่ง และเทคโนโลยีที่เหนือกว่ามาก เอนโซและเรเวนนำทีมหน่วยรบพิเศษเข้าปะทะกับศัตรูท่ามกลางซากปรักหักพังของเมืองที่กำลังถูกทำลาย การต่อสู้เป็นอย่างดุเดือด เหล่าหุ่นยนต์ไซแล็กซ์มีจำนวนมากและพลังโจมตีรุนแรง แต่เอนโซและเรเวนก็ใช้ไหวพริบและความสามารถในการต่อสู้ที่เหนือชั้นของพวกเขา เพื่อหลบหลีกและโจมตีจุดอ่อนของศัตรู เรเวนใช้ปืนไรเฟิลพลังงาน ยิงสกัดการเคลื่อนไหว ในขณะที่เอนโซใช้ปืนคู่ของเขา โจมตีอย่างรวดเร็วและแม่นยำ ทั้งคู่ตระหนักว่าการต่อสู้บนพื้นโลกไม่เพียงพอ พวกเขาตัดสินใจที่จะบุกขึ้นยานแม่ของไซแล็กซ์เพื่อหาทางหยุดยั้งการบุกรุกจากต้นตอ เอนโซและเรเวนได้ขึ้นยานรบของเงาแห่งรัตติกาลและพุ่งทะยานเข้าสู่ใจกลางกองยานต่างดาว การต่อสู้ดำเนินต่อไปในห้วงอวกาศ โดยมีเป้าหมายคือทำลายยานแม่ ทั้งสองแทรกซึมเข้าไปในยานแม่ของไซแล็กซ์และได้เผชิญหน้ากับมาสเตอร์ไมล์ผู้นำของไซแล็กซ์ซึ่งเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีพลังจิตอันแข็งแกร่ง และเทคโนโลยีที่น่าทึ่ง การต่อสู้ครั้งสุดท้ายเป็นการวัดใจและพลังระหว่างเผ่าพันธุ์ เอนโซและเรเวนร่วมมือกันใช้ทักษะทุกที่มี โจมตีจุดอ่อนของมาสเตอร์ไมล์และระบบป้องกันของยานแม่ ท้ายที่สุดด้วยความเสียสละและการประสานงานที่ไร้ที่ติ ยานแม่ของไซแล็กซ์ก็ถูกทำลายลงพร้อมกับมาสเตอร์ไมล์กองทัพหุ่นยนต์บนโลกหยุดทำงานทันที ภัยคุกคามจากห้วงอวกาศได้สิ้นสุดลง โลกกลับมาสงบสุขอีกครั้ง เอนโซและเรเวนกลับสู่ฐานทัพของเงาแห่งรัตติกาล ในฐานะวีรบุรุษผู้กอบกู้โลก พวกเขารู้ดีว่าภารกิจของเงาแห่งรัตติกาลไม่มีวันสิ้นสุด และพร้อมเสมอที่จะเผชิญหน้ากับความท้าทายครั้งต่อไป